ในสายตาของอาแต้มมองว่าในการตั้งท่านชาดาขึ้นมาปราบมาเฟียเนี่ยเหมาะไหมคะ
ในความรู้สึกผมว่าเหมาะ
ค่ะ อืม
เหมาะเพราะอะไรรู้ไหม
ค่ะ
เราอย่าไปมองภาพว่าเอ๊ะท่านธาดาสมัยก่อนเป็นผู้มีอิทธิพลหรือเปล่า
ค่ะ
ผมเหมาะในฐานะว่าในฐานะผมเป็นตำรวจสายบู๊สายปราบปราม
ค่ะ
เวลาทำอะไรเนี่ยมันต้อง เสือต้องเอาเสือไปกัดอะ
ค่ะเกลือจิ้มเกลือ
เกลือต้องเจือเกลือจิ้มเกลือ
ค่ะ
นะก็ มีหอกมาเราก็ต้องมีหอกไป
อืม
ดังนั้นมันถึงจะเหมาะสมกัน
ค่ะ
แล้วถ้าเราเอาคนหน่อมแนมไป
อืม
ดูแลนะ
ค่ะ
ไอ้มาเฟียมันก็ไม่กลัว
ค่ะ
อย่างยกเว้นแบบจะบอกนะสมัยก่อนปฏิวัติท่านอิสรพล
ค่ะ ค่ะ
ท่านมีพลัง
ค่ะ
ท่านมีอำนาจ
ค่ะ
ก็ปราบได้
อืม
ดังนั้นผมว่าท่านธาดานี่เหมาะ
ค่ะ
และ ถ้าไม่เหมาะเนี่ยรัฐบาลหรือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านอนุทินเนี่ยไม่ไม่แต่งตั้งให้หรอก
ค่ะ อืม
แล้วท่านอย่าไปดูถูกท่านอนุทินนะ
ค่ะ
เพราะท่านอนุทินเนี่ยผมรู้จักแกท่านมาเนี่ย
ค่ะ
ท่านคุกคีกับวงการตำรวจมาตั้งแต่เด็กๆแกรู้หมดอ่ะ
ค่ะอืม ท่านหนูเนี่ยนะคะค่ะค่ะค่ะ
ท่านหนูนี่แหละ แกเก่งจะตายใช่ไหมครับงั้นแกไม่มอบให้ท่าน
อืม ค่ะ อืม
ท่านธาดาหรอก
ค่ะ
ผมถือว่าเหมาะ
อืม
นะในการที่จะมาดูแลเรื่องนี้แต่นี้อยากจะบอกน้องหน่อยสมัยก่อนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เวลาพอเป็นมาเฟีย
ค่ะ
หรือขึ้นทะเบียนเป็นมาเฟียเนี่ย
อืม
พวกเราเนี่ยมันไม่ค่อยทำกัน
ค่ะ
เจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยไม่ทำต่อ
อืม
วันนั้นเมื่อสองสามวันผมคุยกับท่านธาดาบอกว่า ถ้าท่านจะรู้ว่าที่ไหนเป็นมาเฟียเนี่ยท่านไม่ต้องไปบอกตำรวจหรอก
ค่ะ
ตำรวจต้องเป็นผู้ปฏิบัติ
อืม
ในต่างจังหวัด
ค่ะ
ไปจับจับกลุ่มตรวจค้น เชิงลุกอะไรต่างๆคนที่รู้ดีที่สุด
อืม
ในพื้นที่ว่าใครเป็นมาเฟียนั้นคือผู้ใหญ่บ้านกำนันในอำเภอแล้วก็ตำรวจนี่แหละ
อืม ค่ะ
สี่คนนั้นนั่นแหละ
อืม
ผู้ว่าก็ไม่รู้เพราะผู้ว่านานๆ
ค่ะ
มาที
บางทีท่านก็เพิ่งมาประจำตรงนี้
เออก็ไม่มาบางทีก็ได้รับรายงานจาก
ค่ะ
จากข้างล่าง
ค่ะ
ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยผมยกตัวอย่างให้ฟังว่าหมู่บ้านหนึ่งมีร้อยหลังคาเรือน
ค่ะ
ผู้ใหญ่บ้านมีคนหนึ่งผู้ใหญ่บ้านไม่รู้เลยเนี่ยไอ้ร้อยหลังคาเรือนนั้นใครทำผิดอะไรมั่ง
อืม
อีกคนหนึ่งขายก๋วยเตี๋ยวรวยเอารวยเอาไม่รู้เลยไอ้นี่มันค้าของเถื่อน
<chuckles> ค่ะ
ทำยาเสพติด
ค่ะ
อ่าอีกคนหนึ่งทำนาอย่างเดียว
อืมๆค่ะ
โอ้โหเดี๋ยวเปลี่ยนรถเดี๋ยวเปลี่ยนรถลูกใช้นู่นใช้นี่ไม่รู้เลย
อาๆ ค่ะอืม
ไอ้อย่างเงี้ยก็ต้องไปตรวจสอบ พอไปตรวจสอบเรารู้แล้วว่าเขากระทำผิดหรืออย่างใดอย่างหนึ่งก็นี่แหละคือพวกกลุ่มมาเฟีย
ค่ะ
กลุ่มผู้มีอิทธิพล
อืม
ดังนั้นไม่ต้องไปใช้ใคร
อืม
ผู้ใหญ่บ้านกำนันในอำเภอตำรวจแค่นั้น
ค่ะ
รู้หมดเนี่ยแต่จะทำหรือไม่ทำนั้นเอง
ค่ะ ค่ะ
แต่ทำแล้วต้องไม่กลัวรูปหน้าปะจมูกต้องเอาจริงแล้วถ้าได้ชื่อแล้วก็ต้องลุยจริงนะ
อืม ค่ะ
ไม่ใช่ได้ชื่อมาแล้วมาหนุนหัว มันไม่มีประโยชน์
หลับฝันไป <chuckles>
ใช่ไหม ก็ไม่มีประโยชน์ทั้งต้องทำ
ค่ะ อืม
ทำสักลายสองลายเดี๋ยวก็
ค่ะ
หมดไป
อืมอืมอืม
แล้วเมื่อเวลาทำแล้วเราอย่าใช้กฎหมายอย่างไปตรวจค้นจับกุมธรรมดาใช้ทุกระบบ
ค่ะ
ถ้าอันไหนมันเข้ากฎหมายฟอกเงินยึดเลย
ค่ะอืม
ยึดทรัพย์
ค่ะ
เพราะคนร้ายพวกมาเฟียเนี่ยกลัวการยึดทรัพย์ที่สุด
น่าค่ะ
เขาทำมาตลอดชีวิต
ค่ะ
ใช่ป่ะ
อันนี้เป็นจุดอ่อนเขาเลยอืม
จุดอ่อนเลย ยึดทรัพย์อย่างเดียวเอาปปงเข้าไป
ค่ะ อืม
ทำการตรวจสอบยึดทรัพย์รับรองว่าบาง
อืม